ครับสวัสดีนะครับพี่น้อง อยู่ๆช่องผมก็ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเยอะใกล้ครบ หนึ่งพัน คน น่าจะเป็นเพราะ ขอบคุณช่องกิตงายนะครับที่เขาเข้ามารับชมแล้วก็ คนดัง จึงทำให้ผมมีผู้ติดตามมาเป็นช่องเล็กๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่า แต่ไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู เอ่อ ผมก็ทำคลิป ไม่ได้ อะไรมากมายเกมผมก็เล่น กับแฟนนะครับไม่ได้เล่นแบบจริงจังอะไรมากก็ เล่นสนุกสนุกนะครับไม่ได้ไม่ได้แบบเก่งเหมือนกิตงายหรือว่า คนอื่นๆระดับโลกหรือว่าที่เขาแข่งกันแบบแชมป์ครับ ก็ ผมลงลงคลิปเกี่ยวกับเกมไว้ อยู่ๆคนดูก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่า ครับ ก็ดีใจนะครับ ช่องเล็กๆจะครบ หนึ่งพัน คนก็อยากให้ ก็เป็นช่องเล็กๆไม่ได้คิดอะไรมากก็ ที่จริงมันเป็นช่องของลูกสาวนะครับ แต่ผมก็อยากแบบว่าให้ช่องเติบโตเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรมีมือถือเครื่องเดียวงานก็ทำ ครับ เย็นมาก็เล่นเกม สองสาม ชั่วโมง เนี่ยครับ อยู่ๆผมลงคลิปเกมไปมันก็ขึ้นมา แบบคนดูแบบโอ้โหเยอะมาก ไงก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณช่องใหญ่ที่เข้ามาแบบชมด้วยอะไรด้วยเนี่ยครับผมลงเกมไปคนดูแบบ โอ้เยอะมากเลย แล้วก็ แนวทางก็ไม่รู้จะไปยังไง บางวันก็ลงเกี่ยวกับทำงานบ้างอะไรบ้าง ก็ เกมก็ลงบ้าง ไม่ได้มีคอมไม่ได้อะไรมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แนวทางก็ ไม่รู้จะยังไงนะ อะไรก็ได้ลงไป แต่กับเกมเราไม่ได้เป็นนักแข่งไม่ได้เป็นอะไรก็คงจะ ไม่ได้อะไรก็ตัดแต่ตอนสนุกสนุก บ้างอะไรบ้างขำๆเล่นกับแฟนไป ครับ เนี่ยคนดูแบบโอ้โหเยอะมากเกี่ยวกับเกม แต่ใจว่าจะลง เกมตลอดมันก็ เราก็ไม่ได้เก่ง ครับถ้าเพื่อนๆมี อะไรที่จะแบบว่าอยากให้ลง ก็บอกผมได้นะครับ ทำไปด้วยกันเนาะ ช่องเล็กๆ เนี่ยครับ โอ้โห เกี่ยวกับเกมแบบคนดูเยอะมาก เยอะแบบน่าตกใจ ปกติก็เป็นคลิปร้อยสองร้อยคนก็ลงไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไร ถ้าไงก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตาม ให้ถึง สองพัน คนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ